สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไร หาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสานและต่อและเติมความฝัน ใฝ่รู้จริงจังและทำอย่างตั้งใจ ให้ถึงปลายทางที่เธอได้
ในส่วนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน To Be Number One อำเภอโกรกพระเพื่อให้เยาวชนอำเภอโกรกพระมีความเก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดมีภูมิคุ้มกันที่ดีสร้างสรรค์การเรียนรู้สู่ความยั่งยืนกับผมได้ประกาศนโยบายและสนับสนุนการดำเนินงานของอำเภอและชมรมผ่านการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและทุกเวทีการประชุมไว้ดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้โครงการ To Be Number One เป็นวาระของอำเภอด้วยการทำ เอ็ม โอ ยู และประกาศให้ทุกหน่วยงานทราบเป็นลายลักษณ์อักษร สอง สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนสมัครเป็นสมาชิกและจัดตั้งชมรม To Be Number One ให้ครอบคลุมทุกประเภท สาม กำหนดให้ทุกวันพุธเป็นวัน To Be Number One Day ด้วยการสวมเสื้อ To Be Number One และ สี่ ให้ทุกหน่วยงานมีการจัดทำแผนงานแก้ไขปัญหายาเสพติดดำเนินกิจกรรมให้ครอบคลุมทั้ง สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ซึ่งอำเภอโกรกพระได้นำพลังบวรก็คือบ้านวัดราชการร่วมกันขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งแบบยั่งยืนและได้มีการขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One ผ่านประเด็นการขับเคลื่อนของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับอำเภอ
อยากเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
ผมสาธารณสุขอำเภอโกกพระได้นำนโยบายของท่านนายอำเภอมาบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการรวบรวมแผนงานจากทุกหน่วยงานมาเป็นแผนปฏิบัติการของอำเภอมีแผนระยะสั้นระยะยาวเน้นการสร้างพัฒนาและสนับสนุนเครือข่ายในการขับเคลื่อนโครงการดังนี้ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งสร้างกระแสมีการประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกให้กับทุกชมรมและเป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร ทู บี ทุกปีผลิตสื่อประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางต่างๆจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดยุทธศาสตร์ที่สองสร้างภูมิคุ้มกันจัดอบรมพัฒนาศักยภาพเยาวชนกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษาด้านการป้องกันและลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติดส่งเจ้าหน้าที่ อบรมแกนนำชมรม To be Number One ในรับโครงการใครติดยายกมือขึ้นดำเนินการใน สี่ ขั้นตอน ได้แก่การค้นหาบำบัดเยี่ยมบ้านและการประเมินผล สนับสนุนชุดตรวจสารเสพติดเพื่อค้นหาผู้เสพผู้ติดในสถานศึกษา ชุมชน และสถานประกอบการ มีระบบการส่งต่อเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบชุมชนล้อมรัก ซี บี ที เอ็กซ์ และค่ายฟื้นฟู ภายใต้โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมอำเภอโกรกพระ ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างเครือข่าย มีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่มีการตอบสนองนโยบาย และเข้าร่วมกิจกรรมที่จังหวัดจัดขึ้น ขยายเครือข่ายการจัดตั้งชมรม To be Number One ในสถานศึกษาให้กับโรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่อำเภอโกรกพระ จัดตั้งชมรม To be Number One ในชุมชนครบทุกหมู่บ้าน ฝากจิตวิญญาณ To be Number One ไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อปลูกฝังให้เด็กรู้จักสัญลักษณ์ยกหนึ่งนิ้ว
สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อุปสรรคนานาไม่ช้าก็พ้นไป ถ้าหัวใจเธอแกร่ง เข้มแข็งพร้อมรับมือทุกอย่าง ตั้งสติ
สวัสดีครับ ผมนายบัญชาวงศ์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนโกรกพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ครับ โรงเรียนโกรกพระของเราได้ดำเนินการ To be number one มาต่อเนื่อง และก็เราให้นักเรียนของเราทุกคนได้สมัครเป็นสมาชิกชมรม To be number one แต่เรามาเป็นรูปเป็นร่างและเพิ่งได้รับป้าย To be number one เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเราได้ส่งเสริมทุกรูปแบบเกี่ยวกับ To be number one คือในเรื่องของการเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด เช่น กีฬา e-sport cover dance กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ครับ การจัดกิจกรรมดนตรี ร้องเพลง การออกบูธนันทนาการในวันเด็กแห่งชาติกับเทศบาลตำบลบางมะฟอและองค์การบริหารส่วนตำบลโกรกพระครับ และเราเชื่อว่าในอนาคตเราจะก้าวคำว่า To be number one ไปเรื่อยๆครับ กับลูกๆชาวโกรกพระครับ
ไหน อยากให้เขายอมรับ อยากให้เขาสนใจ พิสูจน์ด้วยตัวของเธอ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง